ดูจะเป็นเรื่องปกติมากๆนะครับกับเรื่อง Rick and Morty ที่เราได้เห็นตัวละครต่างๆในหลายเวอร์ชั่นที่น่าจะเยอะไม่แพ้เรื่องไหน เดินอยู่ในเฟรมเดียวกันแบบนี้ เรียกว่าสู้ Across the Spider-Verse ได้เลยแหละครับ แต่ปัญหาก็คือ แล้วเราควรจะทำความรู้จักกับ Rick คนไหนดีเลยเนี่ย อ่ะ ไม่เป็นไร คลิปนี้ผมกล้า Tooney Tunes รวมสุดยอด Rick ทั้ง 12 เวอร์ชันมาให้ทุกคนแล้ว เอาล่ะ ไปลุยพร้อมกันเลยครับ Rick C137 ว่าที่ Rick คนหลักประจำเรื่องที่เหตุการณ์ทั้งหมดจะดำเนินผ่านและเชื่อมไปยังตัวเขา Rick เป็นชายผู้แสนดีที่อาภัพเรื่องครอบครัวมากๆ เพราะพวกเขาถูกฆาตกรรมไปตั้งแต่เขายังหนุ่ม แถมตัวฆาตกรก็ยังหายเข้ากลีบเมฆไปอีก เขาเลยต้องใช้ชีวิตแบบตายซากเพื่อตามล่าตัวหมอนั่นมาลงโทษให้ได้ จนส่งผลให้ตัวเขากลายเป็นคนเย็นชา ไม่สนชีวิตใครทั้งสิ้น และเป็นชายขี้เมาต้นแบบของ Rick ทุกๆคนในทุกมิติความเป็นจริง Rick คนนี้ได้ชื่อว่าเป็น Rick ที่เก่งกาจระดับต้นๆ หรืออาจจะเก่งที่สุดแล้วก็ได้ในเวลานี้ ซึ่งได้รับการยอมรับจากคนในสภา Rick จนต้องมีการเซ็นสัญญาสงบศึก ก่อนที่ Rick 4137 จะระเบิดที่นี่กลายเป็นจุน ซึ่งในเวลาต่อมาเขาก็ระเบิดมันทิ้งอยู่ดีนะครับ ซึ่งในความเป็นจริงแล้วมีเรื่องให้เล่าเกี่ยวกับ Rick คนนี้เยอะมากๆ แต่เดี๋ยวคลิปมันจะยาวเกิน เอาเป็นว่าเขาเป็น Rick ที่เกือบจะ Rick ที่สุดก็แล้วกัน ดูฟัส Rick ในมิติความเป็นจริงที่ไม่มีที่สิ้นสุด เราต่างก็เชื่อว่ายังมีเราอีกหลายคนอยู่ที่ไหนสักแห่งใช่ไหมครับ หนึ่งในนั้นก็คงจะต้องเป็นเราในเวอร์ชันที่ต่างกันสุดขั้วชนิดที่ตรงกันข้ามแทบทุกอย่างสินะสำหรับ Rick ก็เช่นกันครับ ถ้า Rick C137 คือ Rick ที่เกือบจะ Rick ที่สุด หมอเนี่ยก็น่าจะเป็น Rick ที่โคตรจะไม่ Rick กันละกัน เพราะในซีซั่น1ตอนที่ 10 เรื่องได้เปิดตัวดูฟัส Rick Rick ที่อยู่ขั้วตรงข้ามกับ Rick ทั้งหมดอย่างสิ้นเชิง feel แบบถ้า Rick ของเราคือ Rick ที่ Rick ที่สุดนะ เจ้าหมอนี่ก็คือ Rick ที่ไม่ Rick ที่สุดแล้ววะ โดยดูฟัส Rick ได้แรงบันดาลใจมาจากฟอเรสต์กัมเขาฉลาด อัจฉริยะ แต่ปัญญานิ่ม หมอนี่เป็นคนอ่อนน้อมถ่อมตน เลยถูกเหล่า Rick แกล้งอยู่บ่อยๆ เพราะเป็นคนที่ใจดีเกินเหตุ แถม Rick คนนี้ยังเป็นเพื่อนสนิทที่สุดของเจอรี่อีกด้วย เพราะมันเหมือนกันทั้งคู่ นั่นเองแหละครับ ไทนี่ Rick หรือ Rick รุ่นจิ๋ว ถ้านับกันในทางเทคนิค Rick คนนี้ไม่ใช่ตัวแปรของ Rick C137 แต่ก็ยังนับเป็นเวอร์ชันหนึ่งของ Rick ได้อยู่นะครับ แต่มาในรูปแบบของวัยรุ่นสุดจ๊าบ โดย Rick เขาได้ย้ายจิตสำนึกของตัวเองไปยังร่างโคลนที่เด็กกว่า เพื่อให้สามารถเข้าไปเรียนในโรงเรียนมัธยมได้ จะได้ไปช่วยหลานๆทำภารกิจล่าแวมไพร์ซึ่งนอกจาก Rick เวอร์ชันนี้จะตัวเล็กลงแล้ว นิสัยของเขาก็เปลี่ยนไปด้วยเช่นกัน เขาไม่ติดเหล้ามีมนุษยสัมพันธ์ที่ดี แถมยังเข้าสังคมเก่งอีกด้วย และก็ดูเหมือนจะหล่อขึ้นด้วยนะ แต่ทั้งนี้ทั้งนั้น Rick รุ่นจิ๋วติดใจร่างนี้มากๆ และกักขังจิตสำนึกตัวจริงของ Rick เอาไว้ โดยเราจะสังเกตได้จากบทเพลงที่ถ่ายทอดออกมาผ่านเนื้อเพลงสุดเจ็บปวดนั่นเองครับ Rick รุ่นจิ๋วถือเป็นอีกเวอร์ชั่นที่คนชอบมากๆนะครับ เพราะนอกจากหน้าตาที่กวนทีนมากๆแล้ว เขายังเป็น Rick ที่น่าจะร่าเริงที่สุดแล้วละมั้ง Evil Rick ริกผู้ชั่วร้ายเป็นริกที่โผล่มาแค่ตอนเดียว ซึ่งก็คือตอนเปิดตัววายร้ายอย่าง Evil Morty โดยทำท่าทีว่าริกคนนี้เป็นผู้บงการทุกอย่าง หลอกให้คนดู และตัวละครในเรื่องตายใจว่า เฮ้ย เจ้าริกคนนี้มันวางแผนทั้งหมดเลยนี่หว่า ซึ่งมันก็เทพจริงๆนะ ตอนดูครั้งแรก แบบ เฮ้ย นี่มันโคตรจะพล็อตของตัวร้ายเลยนี่หว่า หน้าตาก็ร้ายมาก แผนการก็ร้ายมากๆ แต่ที่ไหนได้ตอนจบมาหักมุมว่าหมอนี่เป็นแค่หุ่นยนต์เท่านั้น แต่ก็ช่างเถอะครับ อย่างน้อยเราก็ได้เห็นริกเวอร์ชันหน้าตาโฉดๆแบบนี้ แค่นั้นก็น่าจะคุ้มแล้วล่ะ Simple Rick เราต่างรู้ว่าเหล่าริกนั้นเป็นพวกอมทุกข์ไม่เคยได้พบกับความสุขที่แท้จริงเลย ไม่ว่าจะเป็นริกจากมิติไหนก็ตามใช่ไหมครับทำให้สิ่งที่เขาโหยหาที่สุด มักจะเป็นครอบครัวที่ไม่เคยได้สัมผัสจริง ๆ เลย นั่นจึงเป็น pain point ให้โรงงานในปราการแห่งริกนำสารเคมีในสมองที่ริกคิดถึงครอบครัว มาสกัดเป็นรสชาติหนึ่งของเวเฟอร์ ไปขายให้ริกในปราการ ซึ่งกระบวนการทั้งหมดจะเกิดไม่ได้เลยถ้าไม่มี Simple Rick ชายผู้แสนเรียบง่าย และรักครอบครัวคนนี้ Simple Rick เป็นชายที่อบอุ่น มีความสุขตลอดเวลา ไม่ใช่คนอมทุกข์ทำให้มีเขาเพียงคนเดียวที่สามารถสกัดสารแห่งความสุขในสมองได้ แต่ทว่ากว่าจะรู้ตัวก็สายเกินไปแล้ว เพราะความสุขทั้งหมดเป็นเพียงภาพปลอมๆ ที่ถูกสร้างขึ้นเพื่อหลอกเอาสารในสมองมาทำเวเฟอร์ต่างหาก จริงๆแล้วเขาถูกจับมานั่นเอง และก็นั่นแหละครับ สุดท้ายแล้วริกทุกคนก็ไม่เคยมีความสุขจริงๆ เหมือนเดิม C 1.21 ริก ริกเวอร์ชันนี้น่าจะเป็นริกที่น่าสนใจที่สุดตั้งแต่เคยมีมาแล้วก็ว่าได้นะครับ กับโฆษณาส่งเสริมการขายที่เจ๋งโคตรๆของ Adult Swim เพื่อโปรโมตตอนสุดท้ายของริกกับมอร์ตี้ซีซั่นที่ 5 ที่พวกเขาได้พาคริสโตเฟอร์ลอยและเจเดนมาเทลมารับบทเป็นริกกับมอร์ตี้เวอร์ชันคนแสดงที่บอกได้เลยครับว่า cast มาตรงปกเป๊ะๆแต่ก็น่าเสียดายที่สปอตนี้เป็นเพียงโฆษณาสั้นๆเท่านั้น แต่ในอีกแง่หนึ่งก็เหมือนเป็นการโยนหินถามทางที่ดี ว่าจะมีคนสนใจริกกับมอร์ตี้เวอร์ชันคนแสดงหรือเปล่า ซึ่งก็ได้รับการตอบรับที่ดีมากๆ เพราะถ้าจะหยิบเวอร์ชันนี้มาเป็นหนึ่งในมิติความเป็นจริง ก็จะลงล็อกแบบเป๊ะๆแบบไม่มีplot hole เลยด้วย แถมสิ่งที่น่าสนใจก็คือคริสโตเฟอร์ลอยคนที่รับบทริกเวอร์ชันเนี้ยคือคนเดียวกับที่เล่นเป็นด็อกบราวน์จากเรื่อง Back to the Future ที่เป็นต้นแบบให้กับตัวละคร Rick Sanchez อีกด้วย มันก็เลยไม่แปลกครับที่ตาแกจึงเหมือน Rick Sanchez ขนาดนั้นนะครับ Cop Rick ริกคนนี้ก็ถือเป็นริกที่น่าสนใจเหมือนกันนะครับ เพราะมันฉีกขนบของริกทั่วไปที่เป็นคนซ้ำๆก็ว่าได้ เพราะเขาคนนี้เป็นริกที่ยึดมั่นในหลักจริยธรรมมากๆ เรียกว่าเป็นตำรวจน้ำดีคนหนึ่งเลยก็ว่าได้ทำให้เขาแตกต่างจากริกคนอื่นๆ และก็เป็นริกที่น่าจดจำมากๆด้วย เราจะได้เห็นเขายึดมั่นในความดีหลายต่อหลายครั้งในตอน Tales from the Citadel ที่เขาเป็นตำรวจน้องใหม่ที่ต้องคอยเดินตามรุ่นพี่ที่มีนิสัยสุดโฉดอย่างคอปมอร์ตี้ผู้ไม่แยแสเรื่องความถูกต้อง และชอบใช้ความรุนแรงเป็นที่สุด และในช่วงไคลแม็กซ์ของตอนนี้เราก็จะได้เห็นจริงๆว่าเพื่อความถูกต้องแล้วเนี่ยคอปริกจะยอมทำทุกอย่างจริงๆ ด้วยการวิสามัญคอปมอร์ตี้ที่สติแตกลง แม้ตัวเองจะถูกจับก็ตาม เป็นฉากฉากหนึ่งที่ impact มากๆนะครับ และทำให้ริกคนนี้ถูกจดจำไม่รู้ลืมเลย แม้สุดท้ายเขาจะถูกปล่อยตัวออกมานะ วอปส์ริก ริกตัวต่อเป็นริกคนหนึ่งที่คล้ายกับริก 4137 ที่สุดและแต่ด้วยความที่ตัวต่อเป็นสัตว์ที่ชอบอยู่เป็นฝูงทำให้ริกคนนี้รักครอบครัวมากๆและมีนิสัยที่อ่อนโยนมีมนุษยสัมพันธ์ที่ดีแต่ในทางกลับกันใครที่ไม่ใช่ครอบครัวมันก็ไม่เอาไว้เหมือนกันนะครับดูอย่างหนอนคูโกลเด้นโฟได้โดนจับมากินแบบโหดร้ายสุดๆริกตัวต่อคนนี้เป็นคนสำคัญที่ช่วยริกช่วยเหลือมอร์ตี้ที่แปลงร่างเป็นปีศาจเหมือนในเรื่องอากิระได้สำเร็จถือเป็นริกพันธมิตรอีกคนหนึ่งที่ลืมไม่ได้เลย Pickle Rick หนึ่งในริกที่ยิ่งใหญ่ที่สุดจากหลายๆเวอร์ชั่นที่แม้ว่าจะนับเป็นริก 4137 เหมือนกันแต่ก็บอกได้เลยครับว่าเขาคือไอคอนของเรื่องริกกับมอร์ตี้อย่างแท้จริงเพราะหมอเนี่ยได้พิสูจน์แล้วว่าถึงจะไม่มีแขนขาและเป็นแค่แตงกวาดองโง่ๆริกก็ยังเป็นริกเขาแม่มโคตร genius โคตรเทพและเขาก็มีแผนเสมอในตอนแตงกวาดองนี้เราจะได้เห็นริกร่วมมือกับจากัวยอดนักฆ่าเราจะได้เห็นริกประดิษฐ์ชุดจากหนูที่ตายไปแล้วเราจะได้เห็นริกสู้กับทหารรับจ้างแบบโคตรเทพทั้งที่ตัวเองเป็นแค่แตงกวาดองเหล่านี้พิสูจน์แล้วว่าริกยังไงก็คือริกเขาทำทุกอย่างได้เพื่อความอยู่รอดและบ่งบอกได้ชัดเจนว่าหมอเนี่ยจะยังอันตรายเสมอไม่ว่าจะมาในรูปแบบไหนก็ตามและทั้งหมดที่ว่ามานี้ก็เลยทำให้แตงกวาดองริกเป็นที่นิยมมาจนถึงตอนนี้นั่นเองริกคนเถื่อนริกคนเถื่อนอาศัยอยู่ในสลัมหรือที่เรียกว่ามอร์ตี้ทาวน์แดนสนธยาที่เต็มไปด้วยอาชญากรรมและอบายมุขที่นี่เกิดเหตุวินาศสันตโรแทบจะทุกชั่วโมงแถมยังมีของเถื่อนผิดกฎหมายอีกเพียบเลยหนึ่งในนั้นก็คือสารเหลวข้ามมิติเถื่อนที่ผลิตโดยริกคนเถื่อนนี่แหละคือเราก็ไม่แน่ใจว่าทำไมหมอนี่ถึงมาอยู่ที่นี่นะครับและต้องมาคอยสร้างสารเหลวข้ามมิติต่างกับริกคนอื่นที่ก็มีเป็นปกติเลยแต่ถ้าให้เดาคิดว่าหมอเนี่ยคงถูกเนรเทศมาและถูกยึดปืนข้ามมิติไปเป็นเหตุให้ต้องสร้างมันขึ้นมาใหม่ด้วยตัวเองแต่ในท้ายที่สุดแล้วก็ไม่สำเร็จนะครับและก็ตุยไปเพราะสารเถื่อนที่ตัวเองสร้างขึ้นมานั่นแหละเรียกว่ามาฉากเดียวแต่ก็ทำให้เห็นริกในร่างอื่นๆที่น่าสนใจเหมือนกัน ริกไพรม์โอ้โหแค่เห็นหน้าก็ขนลุกซู่แล้วสำหรับว่าที่ริกที่เป็นริกที่สุดในเรื่องคนใหม่ที่ล้มแชมป์ริก 4137 ไปแบบไม่เห็นฝุ่นเลยหมอเนี่ยเป็นหนึ่งในเวอร์ชันของริกที่เรียกว่าโคตรโหดเหี้ยมอำมหิตที่สุดแล้วและยังเป็นตัวละครที่ร้ายบริสุทธิ์ของจริงคนบ้าอะไรจะร้ายแบบไม่มีดีผสมขนาดนั้นวะเนี่ยใช่ครับก็ไอหมอนี่นั่นแหละมีประวัติที่ลึกลับฆ่าครอบครัวริก 4137 ฆ่าพ่อแท้ๆของมอร์ตี้คนหลักทิ้งครอบครัวไปกว่า 20 ปีและยังมีความคิดจะครอบครองทุกมิติความเป็นจริงอีกโอ้โหนี่มันอุดมการณ์ของตัวร้ายชัดๆเลย แต่ก็นั่นแหละครับยังไงตัวร้ายแบบเนี้ยมันก็โคตรมีเสน่ห์อย่างบอกไม่ถูกจริงไหมล่ะ มอร์ตี้ริกและสำหรับริกคนสุดท้าย ขอเรียกว่าเป็นริกเวอร์ชั่นที่ น่าสยดสยองที่สุดก็แล้วกันนะครับ เพราะมันเป็น Rick ที่ควบรวมกับมอร์ตี้แบบนี้ ถึงแม้จะออกมาเป็นแค่ cameo ขำๆ แต่ก็ทำหลายคนคิดไปไกล จนเกิดเป็นทฤษฎีต่างๆ มากมายอีกเพียบเลยนะครับว่าตกลงแล้วริกกับมอร์ตี้มันเป็นคนเดียวกันจริงๆหรือเนี่ย สุดท้ายแล้วนี่จะเป็นการทดลองทางวิทยาศาสตร์ที่ผิดพลาด หรือมอร์ตี้โตขึ้นมาจนคล้ายกับริก หรือริกที่ดันโชคร้ายเกิดมาหน้าเหมือนมอร์ตี้ โอ้ยคิดไปก็ปวดสมอง เอาเป็นว่าปล่อยให้มันฟุ้งไปตามลมกันละกัน และมองว่าการปรากฏตัวของริกเวอร์ชันนี้ เป็นสีสันที่ทำให้ตัวละครหลักทั้งสอง ดูน่าสนใจขึ้นมาอีกหลายเท่าตัวเลย แค่นั้นน่ะก็เพียงพอแล้วแหละ จริงไหมล่ะครับ และนี่ก็คือทั้งหมด 12 เวอร์ชันของริกที่เราคัดมานะครับ เป็นไง ถูกใจด้อมริกกันหรือเปล่า ว่าแต่ใครมีริกคนไหนที่ชอบอีกไหมอ่ะ คอมเมนต์มาบอกกันหน่อยนะครับ และก็เหมือนเดิมนะครับ ตอนนี้ช่องของเรามีเพจ Facebook แล้วนะครับ ยังไงฝากไปกดติดตามกันด้วยนะ และถ้าชอบคลิปนี้ก็ฝากกดไลค์ ใครยังไม่เคยกดติดตาม ก็ฝากติดตามเป็นกำลังใจให้กันด้วยนะครับ ขอบคุณทุกคนมาณที่นี้ด้วย แล้วเจอกันคลิปต่อไปนะครับ